สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มซัก Channel นะครับนายฮ้อยออนไลน์ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวกันนะครับ สำรวจราคางัวประจำวันที่ สามสิบ เมษายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
สัมภาษณ์ไอ้ซาลีเบิ่ง
ตอนนี้ช่องเพิ่มซัก Channel อยู่ที่ตลาดนัด
ซาลีมาสัมภาษณ์กล้องเขากล้องเลยเจ้า
บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเขานะครับ งัวควายเขาหลายผิดปกติเลยนะครับนัดนี้ ต่อแถวกันเขามายาวเป็นกิโลนะครับ นัดนี้กับสิพาสำรวจแม่ลูกแม่เดียวแม่สาวรวมไปถึงผูพ่อพันธุ์นะครับ ราคาสิเป็นยังไงนั่นก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังราคาไปนำกันนะครับ พี่น้องผมมารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ผม ต่อไปไปฟังราคางัวนำกันนะครับ แม่ได้แน่ละครับ ตัวใดแน่ละครับ
พุ่นแล้วจูงเข้าไปแล้วลูก
อ๋อแล้วจุงไปแล้ว
แม่นลูกมันไปเพื่อกัน
โอ้
ของพ่อใหญ่นั่นล่ะอยู่นำกัน
งัวน้อยก็หลายนะครับนั่นนี่ งัวใหญ่ก็หลาย นี่บอกครับของพ่อครับ ตัวขาวนี่บอก แม่ขาวนี่ขายไปแล้วเนาะ
เจ้านั่น
แม่นางนี่แม่นบอก
บ่รู้เพื่อนน้องผู้ใดบ่
อืม ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ตัวนั้นของผู้นั้นครับ
โอ้คุณมาพอดี มามึงงัวตัวแรกกันนะครับผม แม่ลูกโค้งสร้างยังไง แม่ลูกโค้งสร้างยังไงลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
คุณแม่ครับผม
ลูกตัวแม่นะครับ โค้งสร้างยังไงเลยนะครับผมลูกเป็นลูกของพ่อใดครับตัวนี้
ได้เลยครับ
ลูกเป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอตเนาะครับเนาะ โอ้แม่สูงแล้วร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับผม
ลูกจะสามเดือน
ลูกสามเดือนผู้แม่ลูกราคาอะไรไปไหนครับ
มันสามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพันบาทเนาะครับเนาะ ราคาต่อรองได้มีบริการส่งฟรี อุ้ยหนาหักด้วยครับลูก ลูกกำลังงามครับเนาะ แม่มันนมดีนะครับนี่ มีคมหนึ่ง มีคมเดียวนี่เนาะ
ครบเดียวตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้
ตัวน้อยนี่ฮะหลายไปไหนครับ หมื่นสี่พันบาท
สี่พันบาทครับผม
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ
โอ้ยยังไง
บริการส่งฟรีราคาต่อรองได้เช่นกัน
ครับครับ
โอ
คุยกัน้ได้เลยมือนี้แหละ
ตัวนี้สามหมื่นสองเนาะ
ครับสามหมื่นสองพันลูกตัวนี้
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
สั่งไงแม่น้องตัวตัวลูกสองโต
แม่ได้ลูกสองตัว
ครับผม
นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับผม ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าจุดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เขาคอกเขาฟาร์มก็สามารถติดต่อเขามาได้นะครับ
ได้ครับ
มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่เก่านะครับเนาะ
ครับไปทางเลยครับ
ครับผม
โอนมัดจำแค่นั้นแหละกันได้อยู่ดอก
สำหรับคู่แรก เปิดมาราคาเบาๆนะครับเนาะ
สองตัวทุกสองตัวครับผมเบาๆสามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันนะครับผม
สามหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
เก้าสองครับผมขอบคุณครับ เก้าจุดสอง ไปวัดน้ำมนต์ครับ
ห้อยวัดนามนกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม
ชัดเลยครับ
เปิดมาคมแรก สวยๆงามๆแดงๆด้วยเนาะครับเนาะ
เจ็ด
ครับผมมื้อนี้งัวเขาไหลดีครับมื้อนี้
ครับครับหัวไหลหัวไหล
คมนี่ผมมีแม่อยู่ งานไปเรื่อยๆกันนะครับ
ไม่มันข้างนอก
ตัวใดแน่ล่ะครับผม
น้อยน้อยน้อยอีกแล้ว
ชุดนี้แมนบ่ครับ ชุดนี้แมนบ่
ออกตัวอยากไปออกตัวกันได้ออกตัวตั้งไหนออกตัวแท้ ระดับเนี่ยเรียกไก่ไปตุ๋ยไม่ไก่ไก่ได้ขายเลย แม่ดู
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นำงัวกันนะครับ
จับแล้วครับใกล้ๆเนาะ
การเลี้ยงการเลี้ยง
ถอยมาทางพี่ก่อน คู่นี้แม่นบ่ครับ
ไปก็พวกตาขายมันเจ็ดพันอยู่
เจ้าของงัวบ่อยู่กันนะครับ
อันนี้ซื้อมาก็ยัง
เจ้าของงัวบ่ค่อยอยู่กัน
ขายกับก็เลย ขายเมียรถที่ขาดขึ้นหน่อยเลย ขายเยอะขาดขึ้นหลายครับ
ของห้อยตัวได้แน่ล่ะครับ
รอด
ของ
รอดเป็นไรรอด
ของห้อยตัวได้แน่ล่ะครับผม นี่กำลังต่อรองราคากันนะครับ ผู้ซื้อกับหลายคน เอางัวมาขายกับหลายนะครับนั่นนี่
รถนะปูนครับผม
ผู้แม่ลูกแม่นบ่ครับ โอ้ เพิ่นมาผูกไว้แล้วเพิ่นไปใส่น้อ
รอดเก้าพันเท่าไหร่ โมไปแล้วพี่ รอดเก้าพันเท่าไหร่ว่าแล้ว
ของอ้ายตัวใดแน่ล่ะครับ สองคู่นี่แล้วครับเนาะ กำลัง กำลังจับยืนเนาะครับเนาะ โอ้ยมีแต่ตัวงามด้วยครับผมพี่น้อง ป้าตัวนี้เห็นงามครับ สูงหลายมันเลยครับผมประมาณร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบบวกแม่นี่เปิดหลายมันเลยครับนี่ ราคาหลายมันเลยครับแม่นี่
เปิดด้วยตัวละสองสอง
ตัวละหมื่นสอง
เอาสองครับ
สองหมื่นสองนะครับเนาะ ตัวละสองหมื่นสองนะครับ นี่ตัวนี้ก็สองหมื่นสอง สองหมื่นสองนะครับเนาะ หนาๆเลยครับผมพี่น้อง สองหมื่นสองตัวนี้กับสองหมื่นสองบ่
หมื่นเจ็ด
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันนะครับผม
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันห้า
เก้าสาม
สองหมื่นสามพันบาทนะครับผม โอ้งัวหลายครับพี่น้องครับผม นั่นนี่งัวหลายแห้งครับ เชื่อของขา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้า นะครับเนาะ
โอ้เจ็ดหมื่นกว่า
งัวหลายครับผมพี่น้อง หลายจนแบบว่าบ่รู้สิถามตัวใดก่อนตัวใดหลังแล้ว ครับ อันนี้แม่ท้องอ้ายป่ะครับเนี่ย แม่ท้องว่างบ่ครับผม
เจ็ดเดือน
แม่ท้องเจ็ดเดือนแล้วเนาะครับเนาะท้องก็พอได้ไหมครับ
กับนิวสติง
นิวสติง เปิดราคาหลายเป็นไหนเนาะครับแม่นี่
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาท ลูกในท้องตัวที่ใดครับผม
ที่สอง
ตัวที่สองนะครับ นี่แม่เดียวเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสาม
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่นะครับ งามครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นไง
งัวหลายแห้งครับผม ตัวนี้แหละครับผม
ตัวนี้แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับเนาะ แม่หัวโล้นนะครับ ลูกแรกบ่ครับ แม่ลูกแรกนะครับผม แม่ลูกแรกเปิดราคาหลายเป็นไหนเนาะครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แม่หัวโล้นธรรมชาติเนาะ นี่แหละครับผม ลูกกำลังเป็นตะดือนะครับ ลูกเด็กเดือนแล้วครับ
ประมาณสามเดือน
ลูกสามเดือนแล้วนะครับ มีบริการส่งฟรีราคาต่อรองได้ เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับผม สองหมื่นสามพันบาทนะครับนะ ตัวนี้
เบิ่งว่า ว่าตั้งแต่แหวนคนซอย
กำลังต่อรองราคากันบ่ครับ กำลังต่อรองราคากันนะครับ นั่นนี่งัวเขาหลายพี่น้อง สายหูก็มีนะครับ ตัวนี้ สายหูนะครับผม ฮินดูบราซิล ตัวนี้เจ้าของเพิ่นอยู่ปะครับ
บ่ครับบ่
อ๋อเพิ่นว่ามัดไว้แล้วเพิ่นไปใส่น้อง เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ